สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้แอบอยู่ หน้าบ้านสวนนะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง FC เฮา ไปเบิ่งเสือเห็ดครับพี่น้อง FC ครับฝนตกมาหลายมื้อเนาะครับเนาะแอดคิดว่าเห็ดต้องออกนะครับพี่น้อง FC ครับเนาะแอดจะ มาเก็บเห็ด ละโงกเนาะครับที่แอดลงเสือไว้เนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าหมู่บ้านนะครับยังเป็นไข่อยู่ ครับมื้อนี้เป็นบานแล้วเนาะครับเนาะ ครับบานแล้วแล้วก็ดอกตูมก็มีนะครับเนาะ เบิ่งพี่น้อง FC ไข่เห็ด ว่านก็เป็นตูมอยู่มื้อนี้ก็เป็นดอกแล้วเนาะพี่น้อง FC ครับ ว่านสองไข่นี่ก็เป็นไข่มื้อนี้ก็เป็นตูมแล้วนะครับ ครับแอดจะเจ็บเลยนะครับมื้อนี้นะครับดอกเก่าๆดอกเฒ่าๆก็เอาไปเฮ็ดเสื้อคือเก่า ครับเอาซ้อนจิ้มเอานะครับ ครับเบิ่งพี่น้องสิ เป็นไข่ ไข่ที่หนึ่งไข่ที่สองจิ้มเอาเลยนะครับเพราะว่า พอกินแล้วนะครับเนาะ สี่ไข่แล้วพี่น้อง FC เนาะไข่ที่ห้านะครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยตกน้ำ ครับดอกนี้เอาไปเฮ็ดเสื้อนะครับเนาะ ครับเพราะว่ามันบานแล้วสปอร์กำลังแห้งครับช่วงนี้ ดอก บานๆซ้ำนี้เนาะครับเนาะ เสื้อมันยังหลายอยู่เด้อพี่น้องสิครับสังเกตพี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ครับเสื้อน้อย ไข่น้อยเนาะครับเนาะ จิ้มเอาเลยนะครับ เบิ่งพี่น้อง เอาดอกนี่น้อยอยู่นะครับ ครับพี่น้อง ซ้ำนี่ก็พอแจงแล้วเนาะครับเนาะ10 กว่าดอกนี่10 กว่าไข่นี่ก็พอกินแล้วครับ ได้ผลครับเสื้อเห็ด ครับพี่น้องสนใจอยากได้เสื้อเห็ดเนาะครับเนาะสั่งมาได้เนาะครับ ครับเพราะว่าแอปจะ <coughs> จัดส่งเนาะครับผู้ใดต้องการ โอ้ยไข่ไหมพี่น้องดูสิ สองไข่ ไข่นี่เปื่อยแล้ว เอาเห็ดเสื้อครับพี่น้องเบานะครับ เห็ดเสื้อต่อ ครับจับหยัดลง ในดินเนาะครับเนาะเอาใบไม้ปกไว้ดินปกไว้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นไข่น้อยๆอยู่นะครับปล่อยไว้ก่อน ครับถ้ามีแมงมากินก็ปล่อยให้แมงกินเราก็เป็นเสือคือเก่าเนาะครับเนาะ โอ้ยดอกนี่ไหม เบิ้งพี่น้อง บักใหญ่เลย ดอกนี่ เบิ้งเนี่ยพี่น้องดอกเห็ด ครับดอกนี้แอดบ่เอาเนาะครับเนาะเอา ใส่ไว้จุดเก่านะครับเพราะมันเถาแล้ว ครับไว้จุดเก่าให้มันเน่า ครับเคลียร์ใบตองถมเนาะครับเนาะ เหลืออีกบ่ เบื้องด้านทางนี้ โอ้ยแมงกินตัวนี้แมงเจาะ ครับแมงเจาะกินแล้วครับ บ่ได้ ครับพี่น้อง แอดก็จะไปเลาะ ไอ้ที่อยู่ นำตีนดอกเห็ดเนาะครับเนาะ เลาะออกแล้วก็ เอาไปหมักเชื้อได้นะครับ พี่น้องซี่หมักเชื้อต่อ ครับก็จะได้อยู่ประมาณขวดหนึ่งเนาะครับเนาะเชื้อเห็ดเอาแต่เฉพาะตีน เห็ดเนาะครับเนาะที่เฮาเอามีดทอๆ ตีนเห็ดออกเนาะครับเนาะ ได้ขวดหนึ่งขวดหนึ่งเฮาก็ไปลดอยู่ใน ฮ่มไม้นะครับ พี่น้องซี่ก็จะได้อยู่ พื้นที่ประมาณ5 ตารางเมตรนะครับ4-5 ตารางเมตรก็พอแล้วนะครับเชื้อเห็ด ครับบ่จำเป็นต้องเป็นต้นยางนาเด้อพี่น้องซี่ครับ ใส่ต้น เต็งต้นลังนะครับต้น ภาษาอีสานอีกต้นหนึ่งก็คือต้นกุงนะครับเนาะนี่คือต้นลังนะครับ ครับต้นลัง โอ้ยเสียงปลาไหม ครับมีกินทุกอย่างนะครับพี่น้องเสียอยู่นี่จุดนี้เนาะครับเนาะอยู่ใต้ทุน บ้านสวนของแอดเนาะครับเนาะ เห็ดตะไคร่นะครับ ออกอยู่นี่ประจำเนาะครับเนาะ ครับก็จะออกดอกใหญ่พร้อมนะครับใต้ทุนนี่ครับพี่น้องเสีย เพราะว่าตะกอนเป็นป่าอยู่ ครับ เอ้ายังมีอยู่ดิล่ะพี่น้องครับนี่เด้ อันนี้เห็ดหยังนี่ <coughs> ครับเห็ดแดงนะครับ เห็ดก้อแดง เอาบ่เอานะครับ ดอกเดียว เอาใส่เงาไม้ไว้นะครับ ให้มันออกต่อคือเก่าให้มันเป็นเสื้อ ครับมื้อนี้กินแต่เห็ดละโงกกับพ่อนะครับ พี่น้องซี่ แกงเห็ดละโงกเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับแอดขออนุญาต ทำเสื้อเห็ดต่อก่อนเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ